สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของแม่หมอลูกแก้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เหมือนเดิมเลยจ้า เราจะมาคุยกันต่อในเรื่องของการฝึกเป็นแม่มดยุคใหม่นะคะ ต่อจาก อี พี ก่อนๆที่ผ่านมานะคะ หัวข้อวันนี้น่าสนใจไม่แพ้หัวข้ออื่นๆเลย ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่ทุกคนอาจจะสงสัย ตั้งแต่ฟังมาตั้งแต่ อี พี แรกจนมาถึง อี พี นี้อาจจะงงว่า อ้าว ทำไมเพิ่งมาพูดถึงเรื่องนี้ล่ะ จริงๆแล้วเรื่องนี้สำคัญนะ แต่ว่าเป็นความสำคัญที่มีคู่บ้านกับทุกคนอยู่แล้ว แม่หมอลูกแก้วก็เลยเก็บไว้เป็น อี พี หลังๆนะคะ หัวข้อที่จะพูดถึงวันนี้ก็คือไม้กวาดค่ะไม้กวาดขาดไม่ได้เลยเห็นไหมในการฝึกเป็นแม่มดนะคะ เพราะว่าไม้กวาดเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว อยู่คู่บ้านของพ่อมดแม่มดมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลแล้ว แต่ในสมัยโบราณเนี่ยคนเรามักเชื่อว่าแม่มดเนี่ยบินด้วยไม้กวาด แต่จริงๆแล้วแม่มดไม่ได้บินด้วยไม้กวาดนะคะ ไม้กวาดที่มีอยู่ในบ้านเนี่ยเอาไว้ใช้ในการทำพิธีขับไล่สิ่งไม่ดี สิ่งชั่วร้าย พลังงานด้านลบ แต่ว่าในสมัยก่อนเนี่ยแม่มดหลายๆคนทำพิธีกับไม้กวาด ใช้ไม้กวาดในการทำพิธีนั้นทำพิธีนี้รวมถึงทำความสะอาดบ้านด้วย แต่ทีนี้เนี่ยสมัยก่อนที่แม่มดเข้าใจว่าตัวเองบินด้วยไม้กวาดได้เนี่ยเป็นเพราะว่าในสมัยโบราณแม่มดมักจะเอาน้ำมันตัวหนึ่งทาที่ไม้กวาด ซึ่งน้ำมันตัวนี้เป็นส่วนผสมอย่างหนึ่งในการทำขนมปังในสมัยก่อนนะคะ เป็นยีสต์ตัวหนึ่งในสมัยก่อน ซึ่งตัวนี้มีความเชื่อว่าถ้าเกิดว่าโดนผิวหนังมนุษย์เนี่ยแล้วซึมเข้าไปในร่างกายเนี่ยจะทำให้เกิดเป็นภาพหลอน ซึ่งแม่มดเนี่ยเอาน้ำมันตัวเนี้ยทาที่ด้ามไม้กวาด แล้วก็ใช้ไม้กวาดตัวเนี้ยในชีวิตประจำวันทุกวันเลยทั้งกวาดบ้านขับไล่สิ่งไม่ดีใช้ในพิธีกรรม มันเลยทำให้สารตัวเนี้ยมันซึมเข้าไปในร่างกายแม่มด เลยทำให้เกิดเป็นภาพหลอน ภาพหลอนที่แม่มดได้เนี่ยก็คือคิดว่าตัวเองบินอยู่บนไม้กวาดค่ะซึ่งจริงๆแล้วไม้กวาดเนี่ยไม่เคยเป็นส่วนหนึ่งของอุปกรณ์เดินทางของแม่มดนะคะ มันเป็นภาพหลอนที่เกิดขึ้นในใจ มันเป็นภาพหลอนที่คิดว่าตัวเองบินได้ คิดว่าตัวเองน่าจะบินได้ก็เลยขี่ไม้กวาด แล้วก็เดินไปเดินมาเนี่ยแหละค่ะ แล้วเข้าใจว่าตัวเองบินแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไม้กวาดเนี่ยไม่ได้มีไว้สำหรับบินนะคะ ไม้กวาดเนี่ยมีใช้มาตั้งแต่โบราณอย่างที่แม่หมอได้กล่าวไปนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของแม่มดกับพ่อมดนะ ประหนึ่งคล้ายๆกับว่าการที่แม่มดมีไม้กายสิทธิ์เนี่ยในบ้านแม่มดก็ต้องมีไม้กวาดค่ะ เป็นแบบนั้นเลย เป็นของคู่ตัวคู่บ้านนะคะ ของคนที่ใช้พลังเวทมนต์ เพราะว่าการใช้พลังเวทมนต์เนี่ยจำเป็นต้องมีอุปกรณ์หลายๆอย่าง ไม้กวาดเป็นหนึ่งในอุปกรณ์นั้นนะคะ แต่ว่า สมัยเนี้ยไม้กวาดเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะไปซื้อตามร้านขายของตามห้าง มันจะเป็นไม้กวาดที่หนึ่งผลิตมาจากพลาสติกและสองตัวใยที่เป็นตัวกวาดนะคะจะผลิตมาจากพวกใยพลาสติกสังเคราะห์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะขาดพลังงานพลังงานที่ขาดเนี่ยก็คือพลังงานที่เป็นพลังงานจากธรรมชาติหรือพลังงานที่เป็นพลังงานเฉพาะบุคคลคือพลังงานของเราที่ถ่ายเทไว้กับไม้กวาดซึ่งทำให้เรากับไม้กวาดเนี่ยเวลาเจอกันเวลาหยิบใช้จะเกิดการ bonding การเข้ากันการเข้าถึงกันนะคะถ้าเราซื้อไม้กวาดที่เป็นไม้กวาดพลาสติกมันจะยิ่งใช้ไม่ได้หรือถ้าเราซื้อไม้กวาดที่เป็นไม้กวาดผลิตทั่วไปด้ามจับเป็นไม้ตัวทางมะพร้าวหรือว่าตัวกวาดเนี่ยเขาทำมาเรียบร้อยสำเร็จแล้วมันก็ยังขาดพลังความเป็นตัวเราอยู่ดีนะคะขาดพลังความเป็นตัวเราขาดพลังความเป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นการฝึกเป็นแม่มดนะคะไม้กวาดหาซื้อได้ไหมหาซื้อได้ถ้าใครขี้เกียจทำใช้คำนี้นะคะถ้าใครขี้เกียจทำอยากหาซื้อไม้กวาดหาซื้อได้เลยแต่ว่าต้องเลือกที่ด้ามจับเป็นไม้นะคะแล้วก็วัสดุที่ใช้ผลิตทั้งหมดเนี่ยทั้งตัวไม้กวาดเลยทำจากธรรมชาติทั้งหมดแต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะมีไม้กวาดที่เก็บพลังของตัวเราเองแนะนำนะคะว่าให้ทำไม้กวาดขึ้นมาเป็นของตัวเองแม่หมอลืมบอกไปอย่างหนึ่งถ้าใครไปซื้อไม้กวาดนะคะไม่ทำเองแนะนำว่าให้เลือกนานๆนะเลือกเหมือนเลือกหินที่จะมาอยู่กับเราเหมือนเลือกหินคริสตัลต่างๆที่ให้โชคนะคะเวลาเราจะเลือกหินเนี่ยเราก็ต้องเลือกนานถูกไหมก้อนไหนถูกใจก้อนไหนไม่ถูกใจเลือกไม้กวาดก็เหมือนกันเราต้องเลือกด้ามหรืออันที่เรารู้สึกว่าผูกพันหรือรู้สึกว่า connect กันมีไม้กวาดเป็นร้อยอันเลยเวลาไปซื้อแต่เราถูกใจอันเนี้ยใช้จิตเราสื่อแล้วเลือกมานะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากทำให้ไม้กวาดมีพลังงานธรรมชาติของเขาอยู่รวมถึงพลังงานของตัวเราด้วยให้ทำไม้กวาดขึ้นมาเองขั้นตอนการทำไม้กวาดไม่ยากนะคะไม่ยากเลยไม้กวาดไม่จำเป็นต้องมีด้ามที่จับเป็นไม้อันเดียวสามารถเป็นกิ่งไม้หลายๆอันมารวมกันแล้วมัดเพื่อทำเป็นด้ามได้นะคะแต่ไม้กวาดที่แม่มดจะผลิตกันเนี่ยจะไม่ใช่ไม้กวาดที่เอาไว้กวาดบ้านทำความสะอาดบ้านนะไม้กวาดเนี่ยจะเป็นไม้กวาดพิเศษถ้าเราซื้อมาจากร้านค้าทั่วไปเราก็ต้องไม่ใช้กวาดบ้านนะจะใช้ทำพิธีเท่านั้นเวลากวาดอะไรเนี่ยจะเป็นการปัดกวาดบางอย่างลอยในอากาศนะคะเราจะไม่แตะพื้นนะจะแตะพื้นได้แค่คาถาบางตัวเช่นตัวที่ปัดตรงหน้าประตูบ้านเพราะฉะนั้นถ้าใครจะทำไม้กวาดเป็นของตัวเองนะคะแม่หมอมีขั้นตอนง่ายๆจะมาบอกนะอันดับแรกเลือกก่อนเราต้องเลือกก่อนว่าเราเนี่ยจะเอาไม้จากต้นไม้ชนิดไหนมาใช้ในการทำคล้ายๆกับการทำไม้กายสิทธิ์จะเดินเข้าป่าก็ได้หรือว่าจะไปสวนสาธารณะก็ได้เลือกก่อนต้นไม้แบบไหนความหมายของมันคือยังไงถูกชะตากันไหมเราสามารถใช้กิ่งจากต้นไม้หลายๆต้นมารวมกันได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นกิ่งจากต้นไม้ต้นเดียวเอามามัดรวมกันนะ สอง เลือกวัน วันที่เราจะไปเอากิ่งไม้เนี่ยควรจะเป็นวันสำคัญ จะเป็นวันเกิดเราก็ได้ วันพระจันทร์เต็มดวงก็ได้ หรือจะใช้ตามวันที่แม่มด celebrate หรือเป็นวันที่เป็นวันสำคัญ อารมณ์คล้ายๆวันสำคัญทางศาสนา ของแม่มดเราจะเรียกว่า Wheel of the Year เดี๋ยวใน อี พี ถัดไปเนี่ยแม่หมอจะเอาเรื่อง Wheel of the Year มาลงให้ฟัง อ่า ถ้าเราใช้วันตาม Wheel of the Year เนี่ยจะยิ่งดี เพราะว่าจะเป็นการเก็บพลังของไม้ที่เราเอามาทำไม้กวาดได้ดีกว่าพอเราได้วันแล้วเดินเข้าไปในสวนสาธารณะนะคะ ดูต้นไม้ที่เราเล็งไว้นะ เตรียมของ offer ไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือว่าผลไม้นะคะ ตัดกิ่งมาปุ๊บถวายเขาด้วยน้ำหรือถวายด้วยผลไม้ถือว่าเป็นการแลกกัน เพราะฉะนั้นพอเดินไปถึงต้นไม้ ได้ต้นที่เราถูกใจแล้วทำสมาธิอธิษฐานขอขอกิ่งเข้ามาอันนึง พอตัดกิ่งเข้ามาก็ถวายน้ำถวายผลไม้นะคะ เลือกหลายๆต้นได้เลย อยากได้ก้านใหญ่แค่ไหนก็คือหามาหลายๆกิ่ง หมายถึงอยากได้ก้านไม้กวาดใหญ่แค่ไหน เราหามาหลายๆกิ่งนะคะ แล้วเอามามัดรวมกัน ใช้ริบบิ้น สีของริบบิ้นเนี่ยใช้ตามสีของเทียนได้เลยนะคะ อยากให้ไม้กวาดนำโชคลาภด้านไหน ให้โชคด้านไหนใช้สีของริบบิ้นที่มาผูกอะค่ะ เป็นสีเดียวกับความหมายของเทียนได้เลยนะคะ แล้วจะใช้อะไรเป็นตัวใยข้างล่างที่เอาไว้กวาด แม่หมอไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร จะใช้อะไรเป็นตัวนั้น ง่ายๆเลย เราใช้ของที่มาจากธรรมชาติ เราใช้ขนนกได้ โดยเฉพาะขนนกยูง ขนนกยูงนี่คือจะสวยมาก ขนนกอะไรก็ได้ตามธรรมชาติ แต่เราไม่ไปเด็ดมาจากตัวนก เราเอาที่เขาร่วงแล้ว หรือขนนกยูงที่มีขายนะคะ เราเอามาใช้ได้ แต่ต้องเป็นขนนกยูงจากธรรมชาติ ไม่ใช่ขนนกยูงสังเคราะห์ เอามาใช้ แล้วก็ด้าม ตัวด้ามเนี่ยจะประดับด้วยคริสตัล จะประดับด้วยของสำคัญของแม่มด ไม่ว่าจะเป็นคริสตัล หินนำโชค หรือว่าจะเอามีดเนี่ยค่ะ สลักเป็นสัญลักษณ์เพนทาแกรม หรือ pentacle ก็ได้นะคะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าไม้ด้ามเนี้ย ไม้กวาดด้ามเนี้ย เป็นของที่ใช้ในการทำพิธี แล้วไม้กวาดเนี่ยจะต้องอยู่กับเรา อยู่คู่กับเรา ไม่ใช้ในการทำความสะอาดบ้านนะคะ หลังจากที่เราได้ไม้กวาดมาแล้ว เราจะใช้ไม้กวาดในการทำพิธี ไล่สิ่งไม่ดี ไล่พลังงานลบต่างๆออกไปจากบ้าน เราจะใช้โดยการเอาไม้กวาดปัดทำเหมือนเรากวาดบางอย่าง แต่ว่าตัวไม้กวาดต้องไม่โดนพื้นเลยนะ ตัวใยตัวขนนกต้องไม่โดนพื้นเลยนะคะ ทำเป็นเหมือนปัดคล้ายๆกวาดบางอย่าง กวาดจากห้องนึงสู่อีกห้องนึงไปที่หน้าบ้าน เอาทุกอย่างออกไปให้หมด และมีอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถใช้ง่ายๆเลยกับไม้กวาดเรา คือการทำพิธีเพื่อไล่หรือไม่ให้สิ่งไม่ดีหรือคนไม่ดีเข้ามาในบ้านเรา วิธีง่ายๆเลยคือเอาเกลือนะคะโรยตรงหน้าประตู เกลือสีขาวที่เราใช้ใน การทำอาหารในบ้านเราเนี่ยแหละค่ะโรยที่หน้าประตูแล้วใช้ไม้กวาดเนี่ยปัดเกลือออกนอกบ้านปัดในที่นี้คือโดนพื้นได้นะโดนพื้นโดนเกลือได้ปัดเกลือออกนอกบ้านให้หมดแล้วคิดในใจว่าเราไม่ต้องการสิ่งไม่ดีให้เข้ามาในบ้านไม่ต้องการคนไม่ดีให้เข้ามาในบ้านถ้าใครเป็นคนมีจินตนาการสูงส่งนิดนึงให้จินตนาการว่าตรงบริเวณขนนกของไม้กวาดเราเนี่ยมีแสงเปล่งออกมาเป็นแสงสีลาเวนเดอร์อ่อนๆก็คือสีม่วงอ่อนเป็นออร่านิดๆเปล่งออกมาเหมือนเขามีพลังงานแล้วเราก็ปัดกวาดเกลือออกหน้าบ้านให้หมดพร้อมกับคิดไม่อยากให้อะไรไม่ดีเข้ามาในบ้านนะคนไม่ดีสิ่งไม่ดีพลังงานไม่ดีจะไม่เข้ามาอยู่ในบ้านของเรานะคะอีกวิธีหนึ่งที่ใช้ไม้กวาดในการทำเวทมนต์ของแม่มดที่ง่ายที่สุดคือการเอาไม้กวาดไล่ฝันร้ายค่ะทำยังไงง่ายมากเวลานอนทุกคืนนะคะให้เอาไม้กวาดไปไว้ใต้เตียงการเอาไม้กวาดไปไว้ใต้เตียงเนี่ยจะทำให้เราไม่ฝันร้ายค่ะเป็นการขับไล่สิ่งไม่ดีเป็นการเตือนสิ่งไม่ดีไม่ให้เข้ามายุ่งกับเรานะคะและเราก็จะนอนหลับฝันดีค่ะง่ายๆเลยเนาะกับการใช้ไม้กวาดขับไล่สิ่งไม่ดีวางไว้ใต้เตียงจะทำให้ขับไล่สิ่งไม่ดีนะคะไม้กวาดก็มีไว้กวาดนั่นแหละแต่ในแง่ของแม่มดเนี่ยไม้กวาดเอาไว้กวาดชำระล้างสิ่งไม่ดีออกไปจากบ้านค่ะมาถึงตรงนี้แล้วใครสนใจจะเดินเข้าป่าจะเดินไปสวนสาธารณะเพื่อไปหาดูว่าจะใช้ไม้ไหนมาทำไม้กวาดดีนะคะทำเลยนะเป็นอุปกรณ์ที่ควรมีนะคะไม้กวาดเนี่ยใช้ได้อีกหลายอย่างมากมายในชีวิตประจำวันของแม่มดนะจริงๆใช้เปิดวงเวทได้แต่ไม่แนะนำการใช้เปิดวงเวทใช้ไม้กายสิทธิ์จะดีกว่านะคะโอเคฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่องของแม่หมอลูกแก้วมาจนถึง อี พี นี้นะคะใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของแม่หมอลูกแก้วไว้นะคะแม่หมอลูกแก้วอัพวิดีโอใหม่ๆลงทุกวันนะคะเป็นหัวข้อที่น่าสนใจนะเรื่องของการฝึกเป็นแม่มดนะคะเดี๋ยวในอนาคตจะมีหัวข้อเรื่องของวูดูแล้วก็หัวข้อเรื่องของภูตผีปีศาจต่างๆนะรวมถึงแฟรี่ด้วยนะคะเผื่อใครอยากรู้แม่หมอลูกแก้วจะมาลงไว้ให้ได้ฟังได้รู้กันนะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยทุกคนที่เข้ามาฟังนะติดตามกันไว้ด้วยนะคะแม่หมอลูกแก้วไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกัน episode หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สุดท้ายนี้แม่หมอมีรูปนะคะจากคนทางบ้านส่งมานะ หลังจากที่ฟัง episode ที่แม่หมอลงเรื่องเกี่ยวกับไม้กายสิทธิ์นะคะ วันนี้มีมาให้ทุกคนได้ดูกันว่าคนทางบ้านฟังแล้วเอาไปปฏิบัติตามออกมาสวยมากๆเลย มีรูปมาให้ชมท้ายคลิปนะคะ ใครสนใจวิธีการทำติดต่อมาได้นะ เดี๋ยวแม่หมอลงวิธีการไว้ให้นะคะ ถ้ามีคนสนใจนะ เป็นการแบ่งปันมาจากน้องเขาค่ะ อันนี้เป็นรูปสวยๆจากน้องเขานะคะ ต้องขอบคุณน้องหยกมากเลยที่แบ่งปันรูปมานะคะ สวัสดีอีกครั้งค่ะทุกคน